สวัสดีครับ นี่คือคางคก ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคางคกตัวนี้มีอาการแปลกๆ ซึ่งจริงๆ แล้วคางคกตัวนี้เขากำลังลอกคราบครับทุกคน และมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะได้เห็นคางคกลอกคราบ ลักษณะของการลอกคราบของเขานั้น เขาจะโก่งตัวขึ้นสูง แล้วก็ใช้มือของเขานั้นปัดคราบของเขาออกมานะครับทุกคน แต่ทว่าคางคกนั้นไม่ได้ปัดคราบทิ้งนะครับทุกคน เขาปัดคราบออกมาเสร็จแล้วเขาก็กินนะครับ กินคราบของตัวเอง ซึ่งภาพแบบนี้เราไม่ได้หาดูกันง่ายๆ นะครับ มันน่าทึ่งจริงๆ และผมเชื่อว่าหลายคนนะครับยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะครับ คางคกลอกคราบ และนี่ก็คือภาพคางคกลอกคราบที่หาดูได้ยาก มันช่างน่าทึ่งจริงๆ สำหรับคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปน่าทึ่งกับสิ่งไหน กรุณากดติดตามเอาไว้ แล้วผมจะพาทุกคนไปทึ่งกับสัตว์และแมลงในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีครับผม